สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางแฟนเพจ RealBallthai ที่รักทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับนิกธีธวัช กาญจน์วารีทิพย์นะครับผมกลับมาแบบนี้ทุกท่านก็คงรู้แล้วอย่างแน่นอนนะครับว่าวันนี้ฟุตบอลไทยลีก 1 และฟุตบอลไทยลีก 2 ทำการเปิดฉากฤดูกาล 2024 ถึง 2025 กันแล้วนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับพักกันไป 2 เดือน ให้ทุกทีมมีโอกาสได้แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็เสริมทัพกันก่อนที่จะมาลงเล่นกันในฤดูกาลใหม่ กับผู้ถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดรายใหม่ แต่เป็นหน้าเก่านั่นก็คือ True Vision นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมา preview การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็บทวิเคราะห์กันทุกวันนะครับที่มีเกมการแข่งขันลงทำการแข่งขันแต่อาจจะไม่ได้เจาะรายละเอียดมากนักในวันที่ฟุตบอลลงเล่นหลายแมตช์นะครับวันนี้ครับคู่เดียวครับ Friday Night วันศุกร์ครับนัดเปิดสนามครับที่สนาม True Stadium หรือว่าสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ True Bangkok ครับลงสนามพบกับ PT ประจวบนะครับลงเล่นในเวลา 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มตรงนั่นเองนะครับไปดูความพร้อมของเจ้าบ้านนิดนึงครับ True Bangkok ก็ถือว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยได้รองแชมป์นะครับแล้วก็ไปได้แชมป์ฟุตบอลช้าง FA ครับชนิดที่เรียกว่าเส้นยาแดงผ่าน 8 ในการเล่นกับดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีในรอบชิงชนะเลิศนะครับฤดูกาลนี้ครับพวกเขามีผู้เล่นนำเข้ามา 3 คนนะครับก็คือทางลูก้าอาชิสลิไจโรซิปโควิชและมูเซนอันกัสซานีนะครับส่วนที่ย้ายออกไปเนี่ยก็มีทั้งหมด 10 คนด้วยกันนะครับทั้งตัวไทยและตัวต่างชาติแต่ว่าตัวหลักๆเนี่ยก็จะเป็นวิลเลียนโมต้ารวมไปถึงวันเดอร์ลุยส์นะครับแข้งผู้เล่นต่างชาติที่ย้ายออกไปนะครับเกมนี้ครับโค้ชแบนทัชตะวันศรีปานนะครับของแบงคอกนะครับก็จะไม่สามารถใช้งานมาเรลทอมนะครับยังมีอาการบาดเจ็บติดตัวมาตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยทุกคนก็พร้อมลงสนามทั้งหมดทั้งตัวไทยและตัวต่างชาติธิติพันธ์พ่วงจันทร์หายเจ็บกลับมาแล้วเวเทปป้องพันธ์ลุงรัตน์ภูมิจันทึกและปกเกล้าอนันต์นะครับขณะที่พีทีประจวบทีมเยือนนะครับภายใต้การทำของโค้ชเตี้ยนะครับฤดูกาลที่แล้วจบอันดับ 11 ของตารางโค้ชสะสมก็ถือว่าเข้ามาช่วยทีมในช่วงเลกที่ 2 แล้วก็ช่วยทีมได้เยอะมากนะครับเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำเลยรอดตกชั้นแบบสบายๆเสริมนักเตะเข้ามาใน 13 คนนะครับแล้วก็ปล่อยนักเตะเก่าออกไปเนี่ย9 คนนะครับต้องบอกเลยว่าความพร้อมเกมนี้พวกเขาสามารถที่จะใช้งานผู้เล่นได้ทุกคนเลยนะครับนำทีมมาโดยบาลอสทาเดลีเกมลุกคนใหม่นะครับที่ย้ายมาจากท่าเรืออาเมริเชกินี่เซนเตอร์ฮาร์ฟจากนครปฐมตาอัวไฟร่าที่ย้ายมาจากลำพูนตัวไทยอย่างสนุการถิ่นจอมวันเดอร์ลุยส์เยือนถิ่นเก่าตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับเจนลบสัมภาวดีหรือแม้แต่แซมมวลปอคันนิงแฮมนะครับนี่คือกลุ่มผู้เล่นที่คาดว่าจะเป็นแกนหลักของทั้ง2ทีมนะครับคู่นี้แน่นอนว่ายังไงแบงคอกก็เหนือกว่าอยู่แล้วเป็นเจ้าบ้านด้วยเป็นรองแชมป์เก่าด้วยนะครับแต่ผมให้ระวังไว้นิดนึงว่าแบงคอกเนี่ยเวลาเล่นกับทีมที่มีเป้าหมายชัดเจนว่าจะมาตั้งรับพวกเขาจะมีอาการตื้อนะครับแล้วโค้ชเตี้ยเนี่ยก็รู้จักแบงคอกเป็นอย่างดีมีความผูกพันกับทีมนี้เป็นอย่างดีผมมองว่าปลายทาง แบงคอกอาจจะเหนื่อยแต่ก็จะสามารถเอาชนะไปได้แต่ว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายแน่นอนน่าจะทำได้ดีที่สุดก็คือการเบียดเอาชนะไปได้เท่านั้นครับแล้วกลับพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมมา preview เกมที่จะลงเล่นกันในช่วงเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 11 ต่อเนื่องได้เลยนะครับในเกม matchday แรกวันนี้ผมลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง RealBallthai ของเราด้วยสวัสดีครับ